ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนิดทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive แล้วในวันนี้เนี่ยคิวจะมาเล่นรีวิว skin มิโกะสุดสวยของน้องนิภากันนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าน่ารักตะมุตะมิเมนน้องนิภาคือไม่มีไม่ได้นะ ซึ่ง skin นิภามิโกะสุดสวยน่ารักเนี่ยนะคะ จะอยู่ในทางผีผ่านซอยสองนะ น่าจะอยู่ที่เลเวล อ่า เลเวลเท่าไหร่วะ อ๋อ นี่ไงเลเวลยี่สิบเก้าทุกคน สำหรับสายที่แบบเติมทีละเล็กทีละน้อยไม่อยากเติมเยอะนะคะ เรายังมีเวลา ยี่สิบแปด วันในการเก็บทางผีผ่านนะ เล่นวันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวก็ได้นะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่าค่ะ ว่าน้องนิภา skin มิโกะเนี่ยจะน่ารักมุ้งมิ้งขนาดไหนทุกคน let's go
คุณรู้ไหม คุณนั้นเคยตาย คุณเคยตาย เคยตายแต่ลืมไป
โหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับ map วิสดาวแมนชั่น ซึ่งเป็น map ที่เขาลือกันว่าเซอร์จุกกันโหดชิบหายเลยแบบนี้เนี่ย โอ้โห วิ่งจุกรูหน้าบ้านหลังบ้านกันให้ว่อนไปหมดเลยนะ map นี้เนี่ยอ่ายังไม่เห็นผีนะงั้นขอเปิดกล่องก่อนแล้วกันนะคะ พอดีเลยนะเจอกล่องทองไวจะได้รีบเซตพิธีให้เพื่อนกันเนาะ เอ๊ะจะว่าไปผีเป็นตัวอะไรวะเขาไม่เดินไปตรงกลางอ่ะเขาเดินลงไปข้างล่างก่อนเหรอ โอ้น่าจะลงไปพังของข้างล่างก่อนนะคะ เพื่อนก็ไม่ได้กด F ด้วยสิแสดงว่ายังไม่ได้เจอใครเลยนะอ่ะ Q E E เออดีนะไม่ E Q อย่าด่ากันเลยนะอ่าเรียบร้อย นี่ไงเจอแท่นพิธีแล้วไอ้เดี๋ยวเพื่อนอ๋อตกใจนึกว่าเพื่อนจะเอาธูปเอาเทียนมาจุดด้วยแหมอาอยู่ข้างล่างจริงด้วย โอเคในจังหวะที่โอ๊ะเมื่อกี้เหมือนจะเป็นพี่เบลนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแล้วเพื่อนๆมาทำอะไรหน้าบ้านกันเพียบเลยเนี่ยฮัลโหลโอ้วิ่งกันเป็นสนามเด็กเล่นเลยนะหายไปไหนแล้ววะหาไม่เจอแล้วอะเอาเพื่อนพิมพ์บอกว่าผีคือเบลพิมพ์ล้อก่อนไม่เชื่อมันไม่ใช่เรื่องจริงไม่เชื่อหรอกเธอโม้ไม่เชื่อโม้ <laughs> พิมพ์กวนตีนเพื่อนไปหนึ่งจริงๆมันก็คือเบลแหละเมื่อกี้เราก็ส่องเห็นอยู่นะทุกคนเหมือนจะไล่เพื่อนอยู่นะนางเบลอะอ่าเดี๋ยวขอ skill check ขึ้นอีกอ่ะอีอ่ะเอ้า skill check ผิด ปั่นต่ออะแต่ไหนๆก็ได้ไหนแล้วขอพิมพ์บอกเพื่อนอีกสักหน่อยแล้วกันว่า เบลเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะเบลไม่สวย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บเลยพี่เบลอ๋อไหนน้องนิภาเมื่อกี้เรียกพี่นะจ๊ะแค่นินทาเขาไม่เรียกว่าเรียกนะพี่เบลนะส่วนทีหลังจะมาหาเนี่ยก็ให้ซุ้มให้เสียงหน่อยนะไม่ใช่คิดจะโผล่ก็โผล่มาแบบนี้จะตกใจหมดเลยอ่ะอ้าวอ้าวพี่เบลกลับมาหาดูก่อนโอ้ไปเอานิภาคนนั้นทำไมอ่ะกลับมาหานิภาคนนี้ดิอะไรวะ ทุกคนช่วยด้วยโดนขโมยผี โอ้แล้วไอ้นิภาคนนี้คิวจำได้เป็น เอฟ ซี เราดีกว่าบอกเลย เอฟ ซี สตาร์เด๋อหยิบนิภามาเล่นมีแต่ตัวจี๊ดถามว่าจี๊ดนี่คือเรื่องการจุกเหรอเปล่าจ้าแฟชั่นอ่ะยังไงยังไงตามหนูต่ออ่ะเปล่าอ่ะอ่ะเอ้าอะไรอ่ะพี่เบล ไม่คิดจะมาไล่หนูบ้างเลยเหรอไปไล่แต่คนอื่นเนี่ยฮะโอ้โหได้ตีหนูแผลฟรีตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะพี่ไม่คิดจะมาตามหนูต่อเลยเหรอ ทำไมคนเรามัน ช่างมันเถอะก่อนอื่นเลยเนี่ยขอวนหาของเล่นให้เพื่อนก่อนนะเผื่อเพื่อนได้ใช้เอ๊ะเมื่อกี้คิวได้น้ำมนต์สามมาเอ้าเขายังไล่กันอยู่เลยข้างล่างอ่ะแก โอเคไหนๆก็ไล่กันแล้วงั้นก็นะโม แม่งเอ้ยเปิดมาได้แต่ข้าวสารแล้วก็อาหารว่างเอ้ยไม่ใช่ข้าวสารกับน้ำมนต์ของจูนี่คือไม่เคยจะได้หรอกต้นเกมเนี่ยแล้วในจังหวะที่พี่เบลไปไล่ยุมหัวคนอื่นเนี่ยเราขอสวดอย่างสงบสงบก่อนแล้วกันนะโอเคเลยเออตั้งใจจูนะเพื่อนนะสู้ๆนะคือตอนนี้เราชิวๆเราสบายมากเลยอะเพื่อนแต่ถ้าไม่ไหวเมื่อไหร่เนี่ยก็ลากเข้าพิธีได้นะแกนะอ่ะ E E Q เออเอาเข้าไปแท่นด่าคุยแล้วด่าเก่งอีแท่นเนี่ยแล้วจะว่าไปคนอื่นเขาสวดกันอยู่หรือเปล่าวะแกอ่ะเอ้าเอาหวัดดีเพื่อนลากผีมาเป้าอะลากมาเป้าลากมาไหมโอเคลากมาทำดีมากเลยเพื่อนจังหวะนี้แหละใจเป็นของกูกายเป็นของกูจงมาไล่แตะกูอะ โอ๊ยอะไรวะเนี่ยทำไมไม่ยอมมาไล่อ่ะเอ้ยไล่ที่พามิโกะหน่อยเฮ้ยทางเนี้ยทางเนี้ยคนเสื้อแดงๆเนี่ยมาหน่อยมาหน่อย <laughs> นี่คิดว่าพยายามนั่งนั่งยุกยิกทำตัวกวนตีนกวนตีนแล้วนะไม่ยังไม่สนอีกอ่ะเขาไม่ซื้ออ่ะแก เขาจะเอาอีนิพาคนนั้นน่ะเอออยากได้ก็เอาไปเลยนะไม่ขอยุ่งเกี่ยวแล้วอยากได้ก็เอาไปเลย งอนแล้วจะสวดอย่างสงบศพสีชมพูแล้วเอานะแม่งมาอีกแล้วมุดท่อมาล่อเธออีกแล้วมุดท่อมาเลยมาเลยเพื่อนมาเลยสาดน้ำมนต์ให้สาดน้ำมนต์ให้แล้วก็สวดต่อแล้วกันเพราะว่าแม่งคงไม่เอาเราหรอกนะ รู้ตัวทุกคนแม่งไม่ได้อยู่ในสายตาเลย เฮ้ยมันจะไม่ได้แล้วว่ะเหมือนอันนี้พาตัวนั้นมันจะตายเลยว่ะเพื่อนวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาเดี๋ยวช่วยทำอะไรเพื่อนเราทำอะ What? What the ไรเพื่อนเออเจ็บนะเว้ยโอ้โหแม่งหันมาสวดทีเดียวเมื่อกี้มันโดนได้ไงวะคัตเตอร์เป็ดเนสโอ้โหมันปล่อยพลังขึ้นเต่ามาแล้วแม่งก็โดนเราเลยอะสตาร์โดจะแจ้งอย่างนี้ได้ไงอะ เอาล่ะหลีกมาเปิดกล่องดีกว่าเอ๊ะอ้าวได้เข็มเอาไปให้เพื่อนได้ไหมอะเพื่อนเจอเข็มหรือยังเฮ้ยเดี๋ยวมันหลุดมาจากเพื่อนตอนไหนวะเนี่ยโอ้ไม่บอกมาโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วตามกูมาเนี่ยโอ้โหตามคิวอย่าเพิ่งมาตามคิวตอนนี้แซงคิวบ้างก็ได้เออมันเปิดแล้วเออเอออย่าโอ้โห อีพี่เบลอีไม่สวยเพิ่งจะอยากมาไล่น้องที่พามิโกะตอนนี้นะมึงเพิ่งจะอยากมาไล่แล้วนะโอเคจุดไปเลยสวยมากเพื่อนๆได้จุกแล้วจังหวะนี้สตาร์เดอร์ได้จุกสมใจอยากแล้วแกก็เข้ามาตีพี่เบลเดี๋ยวลากใส่เพื่อนแม่งเลยเดี๋ยวเพื่อนอัดนะเพื่อนหนูอัดพี่เบลจริงนะอัดแบบตุ๊บตับเลยนะอาคาซาไซโมโดนหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ไปละจ้าดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบชีวิตเหลือน้อยงำงำงำหืมรสชาติเหมือนน้ำเปล่า เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วว่ะไปแล้วว่ะเฮ้ยทางสะดวกทางสะดวกไปเอายาเอายามาฉีดได้ไหมได้ไหมอุ้ยจงไม่เห็นหนูอย่าเห็นหนูนะอย่านะหนูซ่อนนะหนูเนียนมากหนูเนียนมากพี่เบลหนูเนียนใช่ไหม โอเคโอเคกูเนียนแหละอ่ายา ขอยาไปกินละจ้าเรียบร้อยเอามาฉีดดีกว่าบอกว่าพี่เบลคงไม่เห็นนะโอเคไม่เห็นหรอกอ่า เรียบร้อยหนึ่งเข็มซิโนสเวกเก๊กอ่าสดชื่นเหมือนยืนอยู่บ่อเอาละเหมือนของตีจะไม่มีแล้วแกเดี๋ยวเราไปหาเปิดกล่องดีกว่าไหมโอ้นี่ไงเปิดกล่องเปิดแป๊บนะ เฮ้ยเมื่อกี้พี่เบลอยู่ข้างล่างใช่ไหมน้องได้หมัดมาแล้วน้องอัตตาเอโอ้โอ้อุ้ยเอาโดนโดนตีด้วยเหรอเมื่อกี้เมื่อกี้นางตีสวนด้วยเหรอมีตีของตกด้วยอ่ะมีตีของตกอ่ะ เฮ้ยมันหันมาสวนนี่เนี่ยเข้าซาไซโมโอเคอันนี้โดนแน่นอนแล้วเปอร์เซ็นต์เสียงดังปักนี่คือใช่อุ้ยขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเอาแล้วไงแม่งแคร์แล้วโอ้โหเห็นหน้าแดงท้ายเกมหน่อยแม่งมาไล่เลยนะนิสัยปิดประตูตีแมวเอาละค่ะคงจะได้จุกสมใจกันรอบสองแล้วเบลตามติดแบบติดเลยอะตามติดอยู่นั่นแหละติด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 อยู่นั่นแหละโอ้โหเฮ้ยเปิดโล่แล้วสวยเลยเปิดโล่แล้วสินะเปิดโล่แล้วก็วางยันการซีนไปหนึ่งเอแถวนี้มีอะไรให้จุกไหมอะแกไม่มีอะไรเลยเหรอหลุดเปล่าวะเอ้ยไม่หลุดแม่งตามมาต่อด้วยเอ้ยพี่เบลคนอื่นมาก็ได้ไม่อยากจุกแล้ว
ก็เห็นต้นเกมยังเรียกพี่อยู่เลยน้องนิภาถ้าหล่อนไม่อยากจุกหล่อนอยากทำอะไร
หนูอยากไปหาของมาต่อยพี่เบลค่ะ
อ้าวพูดอย่างนี้เจอกันนะโอ้ย
ฮ่าฮ่าโดนเพื่อนดูดักลูดไปดิกดโล่แล้วด้วยชะมาชะมายังไงยังไงตามต่อไหมตามต่อไหมแปะยันกันซีนอีกหนึ่งฮ่าฮ่าแถวนี้ยังเหลือประตูให้เล่นด้วยฉันยังพอจูได้อยู่เพื่อนๆรีบไปหาของมายำนางเบลทีขอร้องละเอ้ยมีนางวิ่งให้ขอบคุณมากเลยเดี๋ยววิ่งไปเก็บโอ้โหตานี้เพื่อนประเสริฐสีมากๆเลยทุกคนโอ้ตรงนี้มีสายสิญจน์ด้วยตายแน่มึงถ้ามองไม่เห็นนี่คือตุ๊บนะมองเห็นหรือเปล่าอ้าวมองเห็นว่ะ <laughs> พี่เบลเขากินปลามาว่ะแกเขามองเห็นสายสิญจน์โฉโลเฮ้ยเราเก็บรอยเท้าเข้าพุ่มดีไหมเอ้ยไม่น่าจะได้ว่ะไม่น่าเสี่ยงวิ่งต่อดีกว่าโอ้โหดีนะหันไปก่อนถ้าเมื่อกี้เสี่ยงนะน่าจะกลายเป็นปุ๋ยต้นไม้อะแกอ่ะมันจะอึบอ้าวพี่เห็นหนูเหรอ <laughs> ทำเร็วคิดว่าเนี่ยเอาปิดประตูมีให้ปิดก็ปิด <laughs> เอะอะนิดนิดหน่อยหน่อยแม่งนั่งอย่างเดียวเลยกู เอ้ยเพื่อนอุ้ยมีหมัดด้วยนะวิ่งไปดักเลยเพื่อนเดี๋ยวเราวิ่งลายเดิมเราเหลือประมาณสองฮิตว่ะคิวได้ประมาณสองทีแล้วทุกคนตอน <laughs> ตอนนี้วันฮิตแล้ววันฮิตแล้วโว้ยเออช่วยด้วยมีอาหรือเปล่านี่แน่อาไม่ได้จ้า อะไรอะไรมายืนอาอะไรอาไม่ได้โดนใบไม่ใช่หรออาได้นับเอาเอาตาย <laughs> โอ้โหถ้าเมื่อกี้คิวไม่มีข้าวสารติดมือนะมันน่าจะอาลงมาตีคิวตายหน้าท่อว่ะแกเขามีแต่ผีช่องแอร์ใช่ไหมเนี่ยคิวเกือบกลายเป็นผีช่องลม วันนี้ให้เครดิตเพื่อนๆของนิภาเลยนะคะเพื่อนๆนิภาทำดีดีมากขอบคุณมากเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยไงเป็นไง skin น้องนิภาใน gameplay เนี่ยคือน่ารักมากแต่ในส่วนตัวคิวเนี่ยขัดใจแค่ตรงเดียวนะคะก็คือมันเป็น skin ที่แบบเหมือนกับของพี่ยูริเกินไปอ่ะก็คือแบบเซตเดียวกันเลยอ่ะแกคิวอยากให้มันแบบปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยอ่ะนะให้มันดูแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะมันจะได้แบบไม่ดูแบบ copy paste เกินไปเนาะแต่เนื่องด้วยน้องนิภาใส่แล้วมันน่ารักเอาเป็นว่าคิวให้อภัยแล้วกันนะเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยคิวขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายจ้า ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ